เจริญพรญาติโยมทั้งหลายวันนี้เส้นทางมหาเปรียญววุฒิไกรนะได้ร่วมสมทบทุนค่าน้ำปานะให้กับคณะผู้ทำงานเพื่อเตรียมงานในการฉลองเปรียญธรรมประจำปีวันที่ 17 มีนาคมที่จะถึงนี้จำนวนปัจจัย 3,000 บาทนะท่านทั้งหลายที่ติดตามรับชมก็ร่วมอนุโมทนาสาธุการบุญร่วมกันในข่าวครั้งนี้ ที่เราจะสมทบค่าน้ำปานะแก่คณะผู้ทำงานประดับผ้าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 16 ที่จะถึงวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่ 12 สิ วันนี้วันที่ 12 13 14 15 16เหลืออีก
โอ้ได้เบิ่งวันที่มาแล้ว
4 วันในการเตรียมงานนะวันนี้เลยมาแจ้งข่าวสารว่ากองทุนน้ำปานะได้ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นปัจจัย 3,000 บาท สมทบค่าน้ำปานะแก่ผู้ทำงาน อนุโมทนาสาธุการบุญมาโอกาสนี้
ใสเลิงเลิงคือน้ำชะโลมเย็น โหยไพลำเย็นห่างหายกายล้วนวันท่าทรงซื่น ต่างยืนมาลา ขอถวยส่งมา บูสา